ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rasmus Højlund นะครับผม Højlund เนี่ยก็มีไม่กี่เวอร์ชันหรอกมี4เวอร์ชันรวม standard นะครับผมมี4เวอร์ชันรวม standard รอบก่อนเนี่ยเทียบไปแล้ว2เวอร์ชันนี้ก็เป็นตัว 93แหละที่ดีที่สุดนะแต่ตัวนี้ยิงคมนะตัวนี้ยิงค่อนข้างคมแต่ 93 เนี่ยความหลากหลายที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับผมโอเค โอเค ส่วน standard ก็ นะ ความคมยังได้นะครับความคมยังได้โอเค ตัวล่าสุดเนี่ย 94 เป็นตัวของลีกอังกฤษนะ 94 สไตล์ก็สไตล์เดียวกันนั่นแหละนะครับผมก็ ดูดีกว่าไหมนิดหน่อยนะเอาจริงไม่เยอะไม่ต่างกันมากนะครับผมเกมรุกเท่ากันนะฮะครองบอลทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็พอๆกันได้อย่างเสียอย่างนะแต่ตัวนี้จะได้จ่ายบอลด้วยนะฮะจ่ายบอลจบสกอร์ ตัวแมนยูเวอร์ชันนี้ได้ลูกโหม่ง นะตัวนี้ได้ความโค้งได้ speed ต้นเท่ากัน นะได้พลังการยิงโอเค ได้ balance เออว่ะได้ความดุดันตัวนี้นะได้ความดุดันบวก13อ่ะ ผมว่าที่ขึ้นมา94เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นดุดันแน่ๆเลย นะน่าจะเป็นความดุดันแน่ๆขึ้นมาซะเยอะเชียวเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมว่ามันสูสีกันนะ สูสีกันนะครองบอลทั้งหมดก็พอๆกันได้จ่ายบอลได้จบสกอร์เสียลูกโหม่งอะไรเงี้ยเสียลูกโหม่งเสียความเร็วนะ speed ต้นเท่ากันได้พลังการยิงเสีย balance อย่างเงี้ยพอๆกันนะแต่ตัวนี้ขึ้น94ได้เพราะว่า น่าจะเป็นความดุดัน นะน่าจะเป็นความดุดันนะครับผมโอเค แต่โดยรวมก็ตัวนี้ก็จะยิงคมกว่าแหละนะยิงคมกว่าจ่ายบอลดีกว่านะครับผมยิงไกลแรงกว่านะฮะโอเคแต่ตัวนี้จะได้ความ balance ได้เลี้ยงบอลนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ เทียบกับตัวนี้ล่ะ ฮอยลุนตัวนี้ยิงคมสุดแล้ว นะตัวนี้ยิงคมสุดแล้วแต่มันก็อย่างอื่นมันก็เสียไปด้วยนะครับผมเสียไปด้วยแต่มันก็เสียไม่เยอะหรอกเอาจริง นะฮอยลุนโอเค โอเค ถ้าเป็น2เวอร์ชันนี้ที่เป็นเวอร์ชันของแมนยูนะ ส่วนตัวมองว่า ตัว94อาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผมตัว94อาจจะดูดีกว่านิดหน่อยเพราะว่าจบสกอร์ก็ดีกว่าแหละนะฮะจบสกอร์ก็ดีกว่าแต่ตัวนี้ก็จะได้ลูกโหม่งนะได้อย่างเสียอย่างสองเวอร์ชันนี้สูสีกันสำหรับฮอยลุนนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มีบ่อยนะฮอยลุนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะติดฟีเจอร์เขียวง่ายๆนะจริงถึงจะเป็นแบบทีมลูกรักก็เถอะแมนยูทีม partner ก็เถอะใช่ว่าจะติดทีมฟีเจอร์เขียวง่ายๆนะ นะฮะโอเคแล้วยิ่งช่วงนี้ฟอร์มแม่ย้ำแย่ แมนยูติดยากนะครับผมแมนยูติดฟีเจอร์เขียวค่อนข้างยากแต่ถ้านัดไหนชนะเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะฮะฮอยลุนยิงสัก2อะไรเงี้ยน่าจะมานะฟีเจอร์เขียว นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ให้ตาม overall แหละนะตัว94ดีกว่านิดหน่อยไม่เยอะนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.